สวัสดีค่ะ
พับกบ
พบกับส้ม
กับกี้
ในรายการ Sketchboard
สเก็ต
Sketchบอร์ดเป็นรายการที่จะทำให้ทุกคนเห็นตั้งแต่ภาพร่างจนถึงภาพที่ชัดเจน ในการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
พี่ส้มพี่ส้มพี่ส้ม
ว่าไงจ๊ะ
ฟังกี้หน่อย เนี่ยกี้อ่ะ เห็นข่าวอ่ะในหน้าฟีดกี้อ่ะเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการเลือกตั้งสสพี่ส้มเห็นแล้วอ่ะคันไม้คันมือมากเลยอยากจะไปเลือกตั้งสสเร็วๆจังเลย
ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่ทำงานหรอไปเห็นตอนไหน
ก็เห็นตอนที่พักเที่ยงไงโถใจเย็นก่อน
ยังไงอะแล้วยังไงอยากไปเลือกตั้ง
ค่ะ ไม่ได้เลือกตั้งมา โหหลายปีแล้วนะที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะ
ปี66ไม่ได้ไปเลือกตั้งใช่ไหม
ไปแต่ว่ามันนานแล้วไง
เธอใจเย็นก่อนเธอลืมอะไรหรือเปล่า
ยังไง อะไรเหรอ
เธอเป็นผู้ประกันตนไหม
เป็นค่ะ ฉันเป็นเธอก็เป็นไง
ก็นั่นไงเราเป็นผู้ประกันตนเราก็มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนของเรานะ
เออ ฮะ
เธอรู้ไหม
ยังไง
ว่าเราอ่ะไม่ได้มีหน้าที่แค่จ่ายเงินประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะเราทำอะไรบ้างอ่ะเข้าใจอ่ะว่ามีหน้าที่แค่จ่ายเงินประกันสังคมเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยเขามีการปรับเพดานค่าจ้าง
อืม อือหือ
เขาเก็บเงินเราเพิ่มขึ้นอีกเข้าใจว่ามีหน้าที่แค่นั้นแล้วเนี่ยกี้ก็ไม่รู้นะว่าเงินที่กี้ส่งไปเนี่ยเส้นทางการเงินเนี่ยมันไปถึงไหนยังไงก็ไม่รู้พี่ส้มรู้อะไรอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เงินที่เราส่งประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยมันจะไหลเข้าไปกองรวมกันอยู่ที่กองทุนประกันสังคมเธอรู้ไหมว่ากองทุนเนี่ยมันเป็นกองทุนที่ใหญ่มากๆเลยนะ
โอ้โห ถ้ามันใหญ่ขนาดเนี้ยพี่ส้มแล้วใครมาบริหารดูแลกองทุนให้เราอะคะ
ก็เธอไงเธอก็มีสิทธิ์
ฮะ
บริหารกองทุนนะเธอรู้ปะ
จริงเหรอ
ใช่เธอจะเป็นผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนใช่ไหมเธอเป็นผู้ประกันตนเธอจะเข้าไปเป็นบอร์ดบริหารก็ได้หรือเธอไม่เป็นผู้แทนเธอก็ไปเลือกตั้งเลือกผู้แทนเข้าเป็นบอร์ดบริหารก็ได้นะจ๊ะ
ฮะ อ๋อเหมือนกับที่เราเลือกผู้แทนไปบริหารประเทศอย่างนั้นใช่ไหมคะ แบบนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่แล้ว
อืม
เธอในฐานะผู้ประกันตนใช่ไหมเธอก็มีสิทธิ์เลือกผู้แทนเข้ามาบริหารกองทุน
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนเอ๊ะแล้วเธอมีนายจ้างไหมล่ะ
มีสิเออ
ก็นั่นไงเธอกลับไปบอกนายจ้างเธอเลยนะว่านายจ้างอ่ะก็มีสิทธิ์เลือกผู้แทนของนายจ้างที่เรียกว่าผู้แทนฝ่ายนายจ้างรวมๆกันแล้วเราเรียกว่าเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแหมมันก็คล้ายกับที่เธอบอกนั่นแหละว่าเราใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสใช่ไหมเพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศไงจ๊ะ
อืม อืม เอาเหรอ
จ๋า
แล้วทีเนี้ย พี่ส้มบอร์ดประกันสังคมอ่ะเขาทำหน้าที่อะไรบ้างอะคะ
แหมฉันรู้นะว่าเธอรู้เรื่องบอร์ดประกันสังคม
รู้ได้ไง
ไม่ต้องเลยไหนเล่ามาซิเล่าให้ฉันชื่นใจหน่อยซิว่าเธอมีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องบอร์ดประกันสังคม
ก็ได้เอางี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคืองี้ค่ะบอร์ดประกันสังคมอ่ะมีผู้แทนอ่ะจาก3ภาคส่วนด้วยกันค่ะฝ่ายแรกก็คือผู้แทนฝ่ายรัฐ อันที่2ก็คือผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนส่วนที่3ก็คือผู้แทนฝ่ายนายจ้างค่ะฝ่ายละ7คนค่ะเนี่ย3ฝ่ายรวมกันอ่ะ21คนเป็นไงเยอะปะล่ะ
เดี๋ยวเยอะนี่หมายถึงว่าคนเยอะหรือจำนวนเยอะ
ก็แล้วแต่
<laughs> เดี๋ยวฉันน่ะเคยได้ยินมาว่าบอร์ดเนี่ยเขา ดูแลคุ้มครองผู้ประกันตนเวลาไม่สบายด้วยใช่ไหม
หมายถึงบอร์ดประกันสังคม21คนไปเยี่ยมอยู่ข้างเตียงเราที่โรงพยาบาลน่ะเหรอพี่ส้ม
ได้เลยเหรอกี้ ได้ไหมเอาจริงๆ
ไม่ใช่และเอางี้เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังคืองี้ค่ะ บอร์ดประกันสังคมอ่ะหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการประกันสังคมอ่ะเขาอ่ะมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายแล้วก็บริหารจัดการกองทุนค่ะเนี่ยพี่ส้มรู้ไหมสิทธิประโยชน์ของเราอ่ะทั้ง7กรณีอ่ะบอร์ดประกันสังคมก็ดูแลให้เรานะ
รู้ฉันรู้ก็เหมือนที่บอกไงเวลาไม่สบายอ่ะฉันไปโรงพยาบาลฉันไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่เพราะว่าบอร์ดประกันสังคมอะค่ะดูแลสิทธิประโยชน์อะทั้งกรณีเจ็บป่วยกรณีคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพตายว่างงานแล้วก็เรื่องของกรณีชราภาพที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้ไงเคยได้ยินป่ะสูตรแคร์
แชร์แฟร์แฟร์ปะ
สูตรแคร์ไม่ใช่สูตรแฟร์ก็เนี่ยที่เขาอะมีอยู่ในโซเชียลบ่อยๆค่ะว่าสูตรแคร์อยู่ไหนสูตรแคร์ไปต่อได้ไหมแล้วสูตรแคร์ดีจริงหรือเปล่าแบบนี้พี่ส้ม
อ๋อ กี้จะตกแล้วค่ะ <laughs> อ๋อฉันรู้ละแสดงว่าการที่เลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารกองทุนเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ย
อืม
มันมีความสำคัญอย่างมากเนอะเพราะว่าอย่างเช่นไม่ว่าอย่างที่เธอบอกไงว่า
อืม
บอร์ดเขาจะกำหนดนโยบายในเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์เรื่องของการคุ้มครองดูแลในด้านต่างๆของผู้ประกันตน
ใช่ อืม
แสดงว่าการเลือกตั้งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมีความสำคัญมากๆเอ๊ะ
มากมากค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้เลือกตั้งล่ะคะ
ก็นี่ไง บอร์ดประกันสังคมเขาจะหมดอายุแล้วนะพี่ส้ม
เดี๋ยว
หึ
ครบวาระหรือเปล่าจ๊ะ แหมฉันรู้นะ
ใช่ค่ะบอร์ดประกันสังคมอ่ะวันที่13กุมภาพันธ์ปี69เนี้ยค่ะเขาจะครบวาระการดำรงตำแหน่งแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานประกันสังคมอ่ะก็มีหน้าที่ที่จะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นค่ะ
เราจะได้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมจริงๆนะคะ
แน่นอนค่ะ
โอเคฉันจะรอดูนะ
จ้า ทีนี้พี่ส้มฮะเนี่ยได้เวลาแล้ว
อุ๊ยตาย
หนีงานมานานแล้วขออนุญาตนะไปทำงานก่อนเดี๋ยวหัวหน้าตาม
อ๋ออีก 5 นาทีอีก5 นาที
อีก 5 ทีเลิกงาน
อีก5 นาทีอีก5นาทีเข้าได้เวลาทำงาน
กลับบ้านได้เลยเนาะ อ๋อโอเค
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฉันว่าเราน่าจะต้องคุยกันหลายครั้งเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันดีกว่านะ
ได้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 มีเรื่องจะเมาเยอะเลย
โอเคโอเค โอเคแยกย้ายแยกย้ายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย